สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูมะยงชิดในรายวิชาดนตรี และวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการกำเนิดของเสียงเครื่องดนตรีประเภทดีดและสี การกำเนิดเสียงของเครื่องดนตรีประเภทดีดนะคะนักเรียน ครูจะเล่าว่าในสมัยอดีตเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยล่าสัตว์โดยใช้ธนูเป็นอาวุธ โดยมือหนึ่งจับคันธนูเอาไว้ แล้วก็อีกมือหนึ่งดีดสายธนู ซึ่งในการดีดสายธนูจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของสาย และนั่นแหละค่ะนักเรียนที่ทำให้เกิดเสียง เช่น ถ้าเรานำเส้นลวดผูกกับหลักไม้ แล้วขึงให้ตึง ใช้มือของเราดีดส่วนตรงกลางของเส้นลวด จะทำให้เส้นลวดเนี่ยมีการสั่นสะเทือนและทำให้เกิดเสียง จึงเกิดการพัฒนามาเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดนั่นเอง ซึ่งการเกิดเสียงของเครื่องดนตรีประเภทดีด จะต้องใช้นิ้วหรือวัตถุดีดที่สาย เพื่อให้เกิดเสียงก้องกังวานไพเราะ น่าฟัง เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องดีดเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ครูจะพานักเรียนไปรู้จักกันเลยค่ะ จะเข้ กระจับปี ฮาร์ป กีตาร์ ต่อมานะคะนักเรียนจะเป็นการกำเนิดเสียงของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสี เสียงของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสี เกิดจากการเสียดสีกันของวัตถุต่างๆ ครูจะยกตัวอย่างเช่น ใบไม้ที่เสียดสีกัน หรือจะเป็นการเลื่อยไม้ด้วยใบเลื่อย จะทำให้การเสียดสีเนี่ยจะทำให้เกิดการเสียดสีระหว่างใบเลื่อยกับไม้ จนเกิดเป็นเสียงดังหรือว่าเสียงเบา การเสียดสีกันในลักษณะนี้นะคะต่างๆเนี่ยจะทำให้เกิดเป็นการพัฒนาเป็นเครื่องดนตรีประเภทสีขึ้นนั่นเอง ดังนั้นนะคะนักเรียนเสียงของเครื่องดนตรีประเภทสีเนี่ยเกิดจากการอะไรคะ จากการเสียดสีกันจนทำให้เกิดการสั่นสะเทือน และเกิดเป็นเสียงดังก้องกังวาน แล้วก็จะมีเสียงที่แหลมสูง หรือว่าเสียงที่ทุ้มต่ำก็ได้นะคะนักเรียน เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องสีเนี่ยมีเครื่องดนตรีชนิดใดบ้าง เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูจะพานักเรียนไปรู้จักกันเลย ซออู้ ซอด้วง ซอสามสาย ไวโอลิน ดับเบิลเบส ส่วนการบ้านของเราในคาบนี้นะคะนักเรียน ครูจะให้นักเรียนวาดภาพเครื่องดนตรี ประเภทดีด หรือว่าสีก็ได้มาคนละ1ชนิด แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม พร้อมบอกชื่อเครื่องดนตรี และประเภทของเครื่องดนตรีนะคะนักเรียน แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ